ก็อันดับแรกนะต้องขอบคุณทาง Space ก่อน Palette Artspace นะครับโน้ตที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยงามแล้วก็ เป็นแหล่งน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะที่ดีมากๆกลางกลางเมืองเลยแล้วก็ผมเห็นโน้ตทำงานตรงนี้มาพอสมควรแล้วเป็น character ชัดเจนแล้วก็ อันดับแรกก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้ Space นี้อยู่ตรงนี้นานๆสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่นะครับ และก็ขอบคุณก่อนแล้วก็สำหรับนิทรรศการนี้นะครับก็โซโล่เป็นโซโล่ที่เป็น เรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เป็น thesis Solo Exhibition ปกติ thesis เนี่ย จะเป็นการแสดงงาน group show นะครับโชว์ก็จะแสดงงานเพื่อในรุ่นอะไรต่างๆแล้วก็แต่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของศศิธรนะครับขุนพิทักษ์ซึ่ง ผลงานเนี่ยได้รับการชื่นชมจากอาจารย์มาตลอดแต่ตอนนี้อาจารย์กิติศักดิ์นะครับก่อนจะเข้าสู่ศิลปะโลกนะครับว่าเป็นผลงานที่แทบจะเรียกว่าปล่อยให้ทำได้ เลยนะครับแล้วก็เขาก็ค่อนข้างมีเส้นทางมีแนวคิดที่เป็นของตัวเองชัดเจนมาตลอดไม่ได้แกว่งไม่ได้พลิกไม่ได้ งงนะฮะ ที่เหลือคือพยายามพยายามจะจัดการตัวเทคนิคหรือ material ต่างๆการใช้วาดให้มันส่งผลที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นก็เป็นผลงานที่ มีคุณภาพที่อาจารย์ ยอมรับนะครับแล้วก็เป็น น่าจะเป็น ปรากฏการณ์ที่ ใช้โซโล่เนี่ยเป็นฐานตั้งมั่นในการที่เราจะ เข้าสู่ความเป็นศิลปินระดับมืออาชีพซึ่งอันนี้เป็นความหวัง อยู่แล้วของหลักสูตรนะครับเราผลิต เราเรียนสอนที่ลาดกระบังเราต้องการผลิตศิลปิน ที่จะต้องมีความแน่วแน่แล้วก็มีความ มีผลงานที่มีคุณภาพที่พร้อมจะเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ นะครับซึ่งผมก็เห็นแล้วว่างานศศิธร มีความพร้อมที่จะเป็นศิลปินระดับมืออาชีพต่อไปนะครับแล้วก็ผลงานมีคุณภาพสูง ครับหวังว่า พาเลทวันนี้นะครับน่าจะเป็น springboard ที่ส่งศศิธรขึ้นไปสู่ความเป็นศิลปินที่ได้รับการยอมรับ ในระดับคือประเทศไทยมันมีหลังมีหลายลีกเนาะเหมือนเหมือนฟุตบอลนะฮะ มีแกลเลอรี่แบบนี้ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองผมว่า ศศิธรอยู่ในลีกที่สูงนะมาอยู่ตรงนี้อยู่ในลีกที่สูง ไปถึง space แห่งนี้เป็น space ที่ได้รับการยอมรับนะฮะ แต่แค่ตรงนี้น่าจะเป็น springboard สำคัญที่จะทำให้เรา เติบโตขึ้นไป ซึ่งอันนี้อยากให้ พวกเรารู้เหมือนกันว่า งานดี นะครับงานดีงานต้องดีก่อน แต่ต้องโชว์ที่ไหนด้วย การโชว์ที่ไหนเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ใครเห็นเรา กลุ่มไหนเห็นเราคนคนที่ไหนเห็นเราเราอยากให้ใครดูเพราะฉะนั้น งานดีไปโชว์ที่ไม่ดีเปล่าประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญ สำหรับ สถานที่ในการที่จะพิสูจน์ผลงานซึ่งซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็น เป็นจุดที่ดีมากนะครับในหลายๆอย่างทั้งความเป็นสถาบันผมคิดว่า Palette เป็นสถาบันน้อยๆแล้วนะ เป็นสถาบันน้อยๆแล้วเป็นแกลเลอรี่ที่ชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีหลายรุ่น ข้างล่างรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ เอ่อ เราเห็นถึงความเคลื่อนไหวของของ Space นี้กับศิลปินรุ่นใหม่มาตลอดนะครับ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ศศิธรเป็นศิลปินมืออาชีพ ได้อย่างที่ผมไม่รู้ตั้งใจจะเป็นหรือเปล่า ที่ผมอาจจะต้อง บุกบั่นมุ่งมั่นซึ่งผลงานเรามีฐานรากที่ดีแล้วในการสอบโจทย์คือผลงานเป็นผลงานสอบโจทย์ ต่อไปนี้เราก็จะเป็นศิลปินที่เราไม่ต้องฟังใครแล้วก็ได้ อันนี้ก็จริงๆก็เป็นงานที่อาจารย์แนะนำเป็นประจำหลังจากนั้นเราก็ก้าวต่อไปที่เป็นตัวของเราเองนะครับ อีกคนนึงที่อยากขอบคุณอาจารย์วัฒนะซึ่ง นำเสนอผลงานของ น้องๆเข้ามาใน Space แห่งนี้ซึ่ง ผมบอกว่า Space เนี่ยมัน มันมีส่วนที่จะผลักดันผลงานได้สำเร็จนะ ก็ขอบคุณนะด้วยที่พาน้องมาเขียน status ให้เป็น curator ให้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ ขอบคุณ